ไก่ใส่หมกต้มนะเออเคยเห็นเคยได้กลิ่นเคยได้ยินพ่อมันจะเป็นส้มโอเนาะโอ้ยโอ้ไโอ้ยอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้บอ้ยโอ้ยตา้ยโอมยโอ้ยโั้ยโอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้อ้ยโอ้ยโอ้ทีองานอ้าอ้ยู่้ยโอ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 กยโอ้ยโอ้ยโ้ยโอ้ยโอ้ยโ่้ยโอ้ยโอ้ยโอ้มโอ้ยอ้ยโอ้ย้ยโอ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 ้เอาน้อาลงเลย แต่บต้มใส่ให่แตไงจะว่าแต่ใหไงตัวนี้ไงเลยสบายดีซองตัวตัวเป็นจัดเนาะคลิปนี้อยู่ที่ห้างอัสซีดไอ้พลสบายดีทุกคนบันนี้มาหยามไอ้พลดุ่นแหละเมื่อนี้มาหยามห้างอัสซีดห้างอาหารไอ้พลปะพลเฮานั่นเองหลายๆคนกะที่ถามหาปะพลมาหลายแล้วมืัอนี้โอกาสดีก็เลยมายำๆมาครบทีมมืัอนี้มาบมาครบทีมแล้วเพิ่นมีเมนูแปลกพร้อมเฮ้ออย่าไว้ตั้งด่วน มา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 เจอกันกับหลายๆคนโบเห็นกันด่นละสวัสดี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 ซุ่มกัะดึ๊เก่าเป็นยังไงเห็นหน้าเห็นนวดเส้นปีเลยบาซิงขนาก็ดีกับเมียข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยเจอกังแค่ขนาดท้องใครอะผ่านไปผ่านไปอันสักเดือนก็ผ่านไปสักเดือนแล้วห้าเดือนผ่านไปห้าเดือนเป็นเป็นเป็นอันผมไป่ถามที่ตรงเมย์ตรงนี้เขาเลังบ้า พอดีพอดีกระลังเพิ่นได้ลูกผู้ที่ผู้ที่สามเนาะได้สามเมียนี่เมียนี่ผัวผัวผัวผู้ที่บ่ล่ะเจ้ามาไปเห็นเบี้ยสดสาวเบี้ยมาแล้วเมียถือปามพอดีมาคุบแซวกันบ้านป่าพนเนาะบ่าพลเกิดอะนี่ยบอไดมาบอไดมาดูหลายเดือนแล้วเ้ี่ยปู่นั่นคือว่ามันต่อยคนนี้นะไปน้ำผัวมาจะต่างแกงก๋วยจอยถ้าเบิ่งผัวออกมาจะที่หัวคู่หรือหัวดอน ไอพ่อรู้สิบงเมนูบงเมนูไบงเมนูอ้าสบายดีท้องพูดพูดงนี้พูด้ายู้องหรือเปล่าท้ายเด้ปปะเด้ดีๆสบายดีปะโ่อโอ้ยเอถามหาบอกหลายๆเลยไปอยู่ทั้งใดมาเดี๋ยวนี่แหละยืดนี่น้ำซองนี่แหละนาะแต่น้องนูนโบด้มาลินน้ำกระโดนๆมาเนาะหายจกไหนเานี่เนาะคือมา้อที กระโดดไปกระโดดมาเถวๆเลยวันนี้ไอ้พ้นว่ามีอย่างเห็นซ้ำหมักต้องมาโอ้ยปลาซีโตมไก่ใส่นหมักต้องนะเออเคยเห็นบุเคยได้กินบุเคยได้ยินพ่อมมันจะเป็นส้มอ่อนเนาะไอ้พ้เนาะส้มไก่ใส่นหมักต้องคันอันนี้เพชรเห็นลุงเลยอยู่อยู่อยู่ไทยเอิ้นเนี่ยกระท้อนกระท้อนเนาะอยู่ลาวเอิ้นหมักต้องหมักต้องอันหั้นหมักต้องหมักไก่ต้มต้มไก่ใส่นหมักต้องส้มส้มเนี่ยไรเนี่ยไรมันส้มมันไปแนอะไอ้มันส้ม ไปอ่ะแต่จักหน่วยไอ้แต่จักหน่วยสองหน่วยพอละไปไปเบิ้งไปเบิ้งอยู่ในครัวไอ้คนนี้นี่มาเข้าครัวพูดเลยนี่นะเดี๋ยวล้อเบิ้งนี่แก่ใกล้นี่บอกใกล้ใกล้นะใกล้เบิ้งใกล้ตีไอ้นี่บนเนี่ยตีได้โอ้ใกล้ตีอยู่หลังบ้านนี่ไอ้มาต่ายมาตายฮะมาแล้วก็เลยเอามาต้องนี้มาดับต้องเ็ให้ทีมงานเท่านี่แหละเออต้องให้กินใกล้ไอ้เราหลายยังไก่ตีไก่ตีเดี๋ยวมาต้มแซ่ดอยู่แล้วต้ม ตัวใหญ่ได <c oughs> ้ยังไงพอนโอ้ประมาณล้อไปลายโลปลายไอ้ตีนี่ซีดมันจะแน่นมันจะแน่นมีตับเนี่ยไก่นุ่มไก่นุ่มไก่นุ่มบ่โอ้แต่แบบแต่แบบพิเศษต้มใส่แบบต้องตีเมิ่งออกยกสอบมันก็เลยได้จัดเลยมอใหญ่เด้่มันมันี่มันเสียด้วยมันจริงเสีกินเลยวะโอ้ยไม่แน่แล่บางวันก็ตีบางวันสั่งต้มใส่บักต้องใส่ปกตินี่แต่เอ้า บ็เคยเห็นอิริในตัวไ่ใช่หมกต้องนี่มันมันไม่ใช่ฝาฟาดไอ๋กอกอกส้มส้มส้มสมอเอาส้มหมกต้องวังนช้เนาะอแต่ะรแ่เดเอ่าตัวนี้เมนูที่สองเมนูที่สออเบืองเมองเมงเมืองเมงเปไรเบิงอีที่สองรุนเตัวอดีาวกันเเห็นที่ย่งรกันเราเบิองเ้าเบิองเอาตัวนี้ไปเอเดอร์ปกคอนเอเดอร์ปก่อนโอ้รบเคยต้นต้มน้ำวคนเลยิต้มน้ำเลยต้มอะไรบ้า เออต้มน้ำใส่เครื่องแสยงเรียบร้อยต้ใส่หอยที่ใคครอยาเป็นงัวครบไปแล้วเนาะเดี๋ยดั่นปรไนงางๆันเทีงได้เลยเซเรยบ่ะวลงหม้อเลยด้วยโอ้แล้น้ำฝนเอาลงเลยแต่ห้องต้มใส่ใส่ก็ลงเลยมาะเคนได้เขาต้อนรับจังดีจังไงเลยเขาเขาก็เอาเมนูมาต้อนไอ้คนคือกันมันบริตัวได้ซ้ำหมดะหลัง โอ้กล้องตัวมันบริสไลเลนวายวะแต่ใหญ่จะวภาพแต่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่เลยไกลตัวนี้แม่นแต่ตอนเราเอาไวปจะโดนมุ่งต่วตัวนี้หัวผู้เห็นนะม้นหมากัดข้าวม่นอยู่อันสั้นบมได้กินแล้วโอ้ยจะว่าลสั้นตั้งอุตส่าห์ตั้งอันนี้ยังก็อนอาณาเห็นให้กินตอนมีพิเศษพร้อมตอนนั้นเอาไปตีเขาเจ้าถามซื้อสีมือโบขายนี่ อันนี้มันต่อสารกันโล้งซิโลิก็ได้จะมได้เนามันซ้ำเรื่องแล้วต้งเลี้ยงกินตีไอ้บนบนเอาไปตีไปกางที่ไปตี่ะตี่มีทีมงานออกไปโอ้มีทีมงานเดี๋ยวมันมีทีมงานเท่าเสีเอามาให้เลี้ยงของไก่เซียยะอยู่เมืองไทยโอ้ระดับต้นๆของประเทศเลยอ่ตหลายชบหลายไก่เซียยะนี่คือว่าเป็นฟ้ามใหญ่ที่สุดระดับ ติดท็อปของประเทศไทยเลยเอาวะเอาวะเขาสิ่ขอให้ลูกมาตูทำนี่นี่คู่ตูหนึ่งห้าพันบาทแล้วเลยเออเดี๋ยวเขาสิ่ขอให้ที่ขอจะย้ายให้ได้เนี้ยดีดีเลยมันเห็ดทันน่ะเออได้ไปจัดไปแล้วเดี๋ยวขอแลวใกล้เราพูดถึงเนี้ยคนละหมดเลยนะอันนี้เนี้ยพูดีนี่แล้วโดนมาเจอกันเีฮามวนซึ่งอย่างที่เราทุกคนเนาะครับทุก ทับเดินนอ่ะเดี๋ยวใช้เวลาดุลจนมันเปื่อยมันลอยพุ่นไก่ต้องต้มดุลนิดนึงนต้มใช้เวลาดุนิดนไก่นี่มันอ่อนมันไก่อ่อนเนาะรอเบิรงมาชิมกันทุกคนคือไก่ส่ตีแล้วไงเอันนี้ไม่ตีไก่อ่อนเอ่อบัรพันไงเนาะต้มไก่ใส่กระท้อนหรือว่าต้มไก่ใส่หมักต้องนั่นเองเนาะนี่นี่นี่กินครับกินครับกินเป็นส้มเป็นอยัางจะได้ไหมรับ เราจะตากไปคนเพราะว่าต้นนี้นพิเศษโอ้มันก็สุดยอดผู้เลยดี่นาบอแมนของของซดและมันของแห้งของแห้งนี่แหละมันได้ปลาอันนี้สมุนไพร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 เด้อบอบอบอแมนเขาเอามาใส่เป็นอาหารเขาบได้เอามาซื้อมาขายด้วทุกคนเลยแต่เพ,พนะื่อนเพิ่มเนาะปลาทูสูตรนี่ใครเคยกินคอมเมนต์มาเลยต้มต้มไก่ใส่อะไรหรอไกส่สมุนไพรใส่หมกต้มใส่หมกต้มใส่หมดสมุนไพร สุดเด็ดสุดเด็ดไทยเคยกินไทยจะเฮ็ดล้องเฮ็ดตามได้เนาะมันจะนัวจะนัวจะนัวอุ้ยใส่น้ำมันกรเาพรอมแบบมันจะนัวนานอย่างสมุนไพรส้มหมกตองออกฝัดฝัดเผ็ดเฮ็ดหอมหอมเว้ยสุดยอดอร่อยไถามทุกคนอร่อยแน่นอนฝ้าลมฝนตกแล้วเนาะเข้าฤดูฝนแล้วทุกคนแล้วฝนฝอยฝอยน่อๆทุกคน มื่อดิวันเสาร์เรียบร้อยฮะเรียบร้อยแล้วไอ้พนเรียบร้อยแล้วอือของไก่ข่าปิ้งๆโอ้เหลืองงามดีขนาดเหลืองเติมเติมเดี๋ยวไอ้จี๊ดเอาไปอย่างไอ้พนเขาว่าเห็นแล้วนี้แล้วจี๊ดกินเอาเลยแล้วน้ำมันสดต่างหากไปยังใช่และไอ้จี๊ดจี๊ดอ่าใครจะกินแล้วจี๊ดเอามันน้อยลงเนาะ แล้วน้ำนี่เขาสดเอาเลยนี่น้ำ no น้ำใส่ถ้วยน้ำเซต่วยชดเลยนี่คนชุดแต่ปลาตีแบบน้ำต้มยำเลยซิมแล้วออกซุ่มสุ่มสุ่มฟอมฟอมเนาะออกหวานหวานนินาะไม่น้อยนี่เอาเอาเอาตอนออกต่างหาเอาน้ำต่างหาตุ่มต่างหาเลยใครอยากกินแล้วก็กินกินกินเปิ้ลต้มเปิ้ลต้มกระยาเพื่อดีขนาดกระยอาปานแล้ว Terror, แมนเฮ็ดเป็นต้นง่ายแล้วจิกินเอาแซ่บแบบทันทันแบบใช่ไหมทันที่ฟอจิกจี่จี่ทันก่อกระดูกมันตับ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 ต่างไงอ่ะอย่าให้พูดทันต์หนึ่งสมุนไพรตกสมุนไพรเมาสมุนไพรแล้วมันสิแน่กันตอนให้ตอนน้อยได้จันเอยข้างในน่ะถือเถือป๊าของเด็ด ทักอาหารเลยดิเล็กทักถึงกอาหารเลยไอสีโอ้ฝนดวาแล้วฝนมาแหงแล้วอากาศดีมื้อนี้ตังวะซุ้มเซ็งก่อนพอดีคักเลยปั๊บปั๊บปั๊บห่อนคักขนาดได้หนีแล้วตักตักเรื่องตัวใหญ่ตักตักเต็ม

เอาปัิาก็ทอไ่เราก็เอาใส่ลูกไก่บูเบิ้ลนีดผลไก่ที่เตียนนี่บ้านี่มันตุ้งิ้งเลยกินนี่แม่ว่าอีหลังเม็นี่เลือกลีเลี้ยวบอยสแบบิกันนี่นะจิมะไิหมึกต้องอ่ะต้องไหมขนนไหมขนำวนกระท้อนกระท้อนทอดกระท้อนี่ันกระท้องมแมเอาขนาดอันนู้นแนวให้โดมนะหนูนะมันหนุนนีต้มไก่ใส่กระท้องกระท้อน จะเซ็ตเนาะต้องุ่มตุ่มๆหวานคือให้ตั้งใจใส่ตุ่มหอนีมันล้วเลงนี่มัน้วไยหลายหลายเซลายใช่หมตัวนลลงอะตัวลนี่ตัวใช่ป้องแ้กาแฟคนนี้เยี่ยมกินเลยยังใกลตัวนี้แล้ดเป็ไเบ่อไหมเบื่เพื่อลูกเือเต่าเพื่อนอย่างเลยถ้ามีแต่บ้านมาหายิ่งหน่มาจิฟฝังแล้ว พมันู้นเลยโว้ยฟาคนหฟังต้มทำมาสล้กับพญากับเบิ้บ้านไห้ใกล้สายฮาเราบอกใกล้สายามันดำเลยมันดำเลยเบอร์เลียวเบอร์เลียวแล้วเาสู้ไปปะชิงจำเจียวเราจะ้อเงินเี๋นีขันคับตู้ขันตู้เบอรคนสีมันเหลืองไหมมีหรอขันสียากหรอปะยาก มันเป็นอเมนนึ่มลอกับตับต้งไม่ดละี่เป็นยางเซจะช่องฟิตดูประมาณแปดตูนะโอ้นี่กันที่เอาอีกัตัวไม่เลยตัวตัวตันางมันแดงๆเลยอาวะตัวทายหู้ไปเพื่อน่ะนางแดงๆกันวะต้องปดร้อนะปวด้อนามีเมนูที่สองไก่ไก่พวกนี้มันต้มปสีแดง่จะีบ้นเกดีหมดเลย กี้เนาะร่นีู่กี้ี่พม่าหัวไก่ไก่นุ่มติดอ้าวเลยปล่อยเป็นอาหารนเขาต้อไปเรือสาวอเลยเดือไม่รู้อ่อนตัวไมู่้อ่อนนะันนี้ปักเลยมันมันไม่รูอ่อนเลเอมันนี่แหละเจรายบุมีเจลเนาะเออกบพี่ไทยแล้วต้องุกมันนี่เลยเรื่องตาร สูตรใหม่ในในเีส์มหายพธนี่ได้สูตรใหม่ตลอดนะระบบกุ้ิอให้ตานนะก้อปบานนะอก็หอมะเด็ก้าเขนี่องไม่อยางอมแปะกนขาอ๋อกินข้าบ้ก้องเนะ่้องนี่มันหอมตางินตางินกับแบบคื่นคือนกินออกเล่นกับบแมนันันบบ

ก้อนใหญ่เลยเดีเขาบอกหนใหญ่แลมันต้องขืนแลไหเฮ่านมันเก็บพอนะเนมังตีอนนี้อันยังเหลือด้เบ่ับมือไนี่นใหญ่เนาะใหญ่ดขาอันี้จีนอันนี้ตับตับตตับตับบเับจตตับยัตัับับ ได้ใส่แต่าแบ่งนซ่าอิ่มหรืออกุาสดไล่คับสี้มันใ่ีนี่มันฝนหำาว่ากูให้ไว้เโอ้บาสาบานเด้วยจะบอสาฝนาบานดีกว่าเดี๋ยวในเครับสพอดีหลายสองน้อย ให้มาเสียมาขาเปียกะต้มมีสอะไยู่ต้นเนี่ยมันอีกม่น่เราค้มไใไ่มันีไปทายแม่ต้นมันเดี่ยวเลยปากาเลสุดไก่สตอจรย์อาเจ้าุมเคยต้มช่ปกตวันนี้ใส่เลยปากกสูดไม่สูดไม่นาออาจจะไน้ยากีี้ของใจสุดสูดเก่ารอเนดเก่า ตั้งก่มดต้องมาตไมมาเหยม่ตัวกันจะตราดีไหมาดีนะไ้นลุงเด่นเด้อลุงเด่นอยู่ตอนนี้ลุงเด่นอยู่เสียงกว่ต้อานได้ต um yes, no kind of eh BE ัวตตัวเล็กไปน้ำชาเยกาหนกันจะไปเจอกันอยู่โล wow. ่ลงมืนถมืออยู่นะนค่ะสนใจบัวเมื่อนห่ไปฮ่องกงไปฮ้องกงดอยู่ฮ่องกงกินกบเลให้กินกันเอได้เนาะ เดี๋ยวกิดีเไว้จะมีเดี๋ยวขอเนี่ยคุณเชากันจไปดูอีกดูนึงแล้วเดี๋ยวร้องมุ้มินมุ้ิมต่าไปพูดแล้เนะ้าพูดพูดไปทโกพูดเดินเดินจอบไรท่านึงเด้อเลยตัวตัวนั้นมีหางอตนั้นมีันมีหางเลยนกับโกดีหมดมแล้วบ่นพ่นี่ีนี่พี่นีี่ัี่พนีเนีีนี่พป่นี่พีลี่ี่นีนี่นี่่ มีแว้าของมันคนี่นะคนดี่เนาะมึงือ้าเลยเนาะเขาลูดเสียงเนี่ยนาะมันมรโานาโอ้ยให้ปัดแยคเนี่ยให้ตัวยืนก่อนนี่ต้องไอ้อันนี้มากับลูดข้างหลังนีข้างหลังนี่เออแลดี๋ยวโอนให้โอยโอนให้โอนให้ให้กำเงินสดสี่เสีใครก็ได้โอนให้มาพอะก็บงินกน มาหอดปุณิจังวะปอดีจังหยอดมือกล้องยำต่อที่ตาเลยเน้อเสุดจัต่อที่มือไมางไหลไ่มาต้องตอกกันกินเนี่ยก็ต้องตอกกัน นี่หอนจิ้มด้เอาหอมจิ้มมา้คนนีนตออกก็มันจบง่ายเนี่ยมนต้นมาสาวของเซนต์ตมนนมากเพอาว่าจบจบง่ยตอนเป็นสาชสาวเี่เป็นอเป็นไฟเลยผ่านทุกบาทสน่เดี๋ยวรอบนนี้ด้วยก่อนครน้ำก้อน